สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา จับปลานิลเพื่อที่จะไปทำปลานิลแดดเดียวบ้านโฮมนะครับ ขณะนี้เรากำลัง ทำการ แล่ปลานะครับ เพื่อทำปลาแดดเดียวบ้านโฮม ครับวิธีการทำปลาสดๆเรามาเราก็มาน็อกน้ำแข็ง หลังจากที่เราแล่ปลาเสร็จนะครับ เราก็จะเอามาหมัก สูตรของ สวนอาหารบ้านโฮม เอามาหมัก สูตรพิเศษนะครับ
หมักไว้ครึ่งชั่วโมงครับ
หมักไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็ นำไปตากในขั้นตอนต่อไปนะครับ
สวัสดีจ้าปลานิลแดดเดียวบ้านโฮมจ้า สูตรหมักพิเศษของทางบ้านโฮมจ้าแพ็คละ59 บาทจ้าอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ